ใจพี่น้องเบาเลิศสะแมนแตนเลย สวัสดีปีใหม่จ้ะพี่น้องสุขุสุคน สบายดีกันสุขุสุคนบ่จ้า สบายดีกันสุขุสุคนบ่จ้า เป็นจังไหนปีใหม่ฉลองปีใหม่กัน สุดยอดบ่จ้า อยู่บ้านกับยายชมพู่กะฉลองกับครอบครัวนี่แหละจ้ากับพ่อใหญ่น้องกันไข่นี่แหละจ้า ปีใหม่ปีใหม่ ฉลองอยู่บ้านนะจ๊ะเธอ วันนี้จะมากิน นี่จะมากินหมาโชว์วันนี้เอ้า วันนี้ยายชมพู่จะมากินหมาโชว์เปิดพิษขังตัวนี้ อ๋อเปิดพิษขังเปิดพิษขัง นี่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  นี่ โอ้ยโอ้ เลิศสมัยแต่เล่นหมา หมาน้อยผู้น่ารักเห็นบ่มองเห็นชัดบ่นี่ มองเห็นชัดบ่นี่นี่นี่หมา นี่ หมาน้อยผู้น่ารักโบ้ยเลิศสมัยแต่เลย มากินหมาด้วยกันนะเธอบอกกินหมาฉลองปีใหม่บ่เลยสมัยแต่เลยเนาะ มันคือเตี้ยเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคไปพี่น้องบ่สิได้มองเห็นชัดนะบัดนี้ลุยเลยบัดทีนี้มามามาโซยกันโซยกันมาสิมามาโซยกันโซยกันออกมาโซยออกมาโซยมาโซย มากับยายชมพู่บ่มีกระดูกพร้อมโอ้ยหมา เลือดสมันแตนเลยพุ่นนะ ก่อนจะกินก็ต้องอ้างก่อนบ้า <laughs> ก็โชว์เนาะนะก็แต่มันสิว่ากินโชว์ติบ่กินโชว์ก็คืออ้างนะกินอ้างนี่นะกินอ้างหน้าอ้างตายนะ <laughs> เชียดเท่านี้กับพี่น้องสุขุสู่คน เลิศ นม นี่มาไว้จังพี่ นี่นี่นี่เอาไว้ตรงนี้นี่นม ตั้งนมอ้างเลยบัดทีนี้เห็นบ่ได้อ้างนมน้ำเห็นบ่เออเห็นบ่ นี่เห็นบ่ ไหนๆก็อ้างแล้วก็อ้างให้มันหมด กินตรงไหนก่อน กินตรงไหนก่อนตัดหัวก่อนไหมเบาตัดหัวก่อนไหมเอาหัวเอาไว้ก่อน นี่ตัดหางมันก่อนเห็นบ่ ตัดขามันก่อนโอ้ ว้าว ว้าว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  บ่ พี่น้องเอ้ย มันแซ่บ กินเค้กโชว์ฉลองปีใหม่ หมู่เพิ่นกินเหล้ากินเบียร์โชว์ฉลองปีใหม่เจ้าของกินเค้กโชว์เบ้อเลยสมันแต่เลย พี่น้อง โอ้โห สิเบิ่งข้างในมัน โอ้ มันเป็นหยังนี่ มันเป็นไข่บ่ เหลืองๆ อ่ะ นี่ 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 สิเบิ่ง เบิ่งเอา เห็นบ่ เห็นบ่ ว้าว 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 โอ้โห ว้าว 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 น้องแทนมาอยู่บ้านเนี่ยมื้อนี้ ปีใหม่ไง ปีใหม่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ บ่ฮู้กัน ไปแอ่ว ไปเที่ยวกับหมู่ ฉันกินหมา มีกระดูกด้วย กระดูก วันที่ 2 วันที่ 2 แซ่บ ตัดขาเขาเนี่ย ตัดขาเขาเนี่ย โอ้ แซ่บ แฟนเขาบอกว่า ไหนว่ารวยนักรวยหนา ทำไมไม่ไปเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเอากันไว้ล่ะ ก็เขาให้มาจังซี่เนาะ สูก็ต้องภูมิใจ ไปเปลี่ยนมาเฮ็ดหยัง นี่หน้าสวยออริจินอลเด้นี่ ผัวรักผัวหลงเด้นี่ เออ ไปเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปทุบหน้าใหม่ What? เป็นบ้า อยู่ดีไปให้หมอทุบหน้า เสียเงินพร้อม เจ็บพร้อม บ่เอาเด้ ฟังสิล่ะ เห็นบ่ ออริจินอล 50 แล้วเด้เธอ 51 แล้วเนี่ย เนี่ย ปีใหม่เนี่ย 51 ปีอ่ะ เห็นบ่ 51 ปีแล้วนะเธอ เห็นไหม ฉันสวยออริจินอลนะเธอ เชมบะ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  มา51แล้ว เออสิเอางานกันไหน สิไปศัลยกรรมมันเสียเงินเห็นอย่าง เก็บเงินไว้ซื้อกินบ่ดีติเก็บเงินไว้เที่ยวบ่น่ะเออ เก็บเงินไว้ปนเปื้อความสุขเจ้าของมันน่ะอยากกินหยังก็กิน อยากไปเที่ยวไสก็เที่ยว เออ ความสวยความงามมันเป็นแค่ของนอกกาย มันอยู่ที่ใจเนี่ย เออ เนี่ยในใจเนี่ยมันงามตลอดเนี่ยเห็นปะ มันงามมันไม่ตายไปไหน มันไม่สูญหายไปไหนมันอยู่ที่ใจเนี่ย ไม่ต้องไปซ่อมไปแซมมัน ความงามมันอยู่ที่ใจ ไม่ต้องไปซ่อมไปแซมมัน เออ ข้างนอกมันเป็นแค่สิ่งประกอบเฉยๆ เออ มีเงินอ่ะ ซื้อทองมาใส่ ซื้ออะไรแซ่บๆลำๆมากิน ศัลยกรรมทำไม มีเงินสักอย่างทำยังไงก็ได้ไม่ต้องไปศัลยกรรมหรอกผัวรักผัวหลงอยู่แล้ว จริงๆนะ ไม่ใช่ผัวเพิ่งมารักมาหลงนะผัวมารักมาหลงยายปูตั้งแต่เจอกับยายปูใหม่ๆตอนนั้นยายปูเจอกับยายปูใหม่ๆยายปูไม่มีอะไรนะยายปูจนเลยนะเงินก็ไม่มีนะจะบอกให้ เงินในบัญชีธนาคารไม่มีเลยนะผัวฉันยังรักเลย เออ ทุกวันนี้ก็ผัวก็เอาเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ซื้อหุ้นซื้ออะไรให้ เออบอกมันเลิศไง ไม่ต้องสวยขนาดแบบข้างนอกหรอกสวยข้างในพอ ผัวเราสัมผัสข้างในผัวเราไม่ได้สัมผัสตรงหน้าตา ขอให้เราเป็นคนดีโอเค เออเป็นอย่างนั้น เลิศสมัยกัน